Eurythmy เป็นศิลปะการเคลื่อนไหวค่ะ ที่เชื่อมโยงกายใจ และก็จิตวิญญาณเข้าด้วยกัน เชื่อมโยงความคิดความรู้สึกแล้วก็ถ่ายลงมาสู่การเคลื่อน เราทำ Eurythmy เนี่ยเราก็จะกลับมาตระหนักรู้ในตัวเองมันก็จะช่วยเรื่องของสุขภาวะ ช่วยเรื่องของพัฒนาการของเด็กได้ดีค่ะ Eurythmy เหมาะกับใคร ต้องบอกว่าในเวลาที่เอาไปใช้เราจะต้องมีการปรับเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าสามารถเหมาะได้กับทุกวัยเลย ตั้งแต่เด็กอนุบาล เด็กเล็ก เด็กประถม เด็กโต ผู้ใหญ่ วัยชรา เราทำ Eurythmy ได้หมด ซึ่ง Eurythmy ก็มี3แขนงนะคะ มี Eurythmy เพื่อการแสดง มี Eurythmy เพื่อการสอน มี Eurythmy เพื่อการบำบัด
There was a rock.
Eurythmy, the word Eurythmy is originated in Greek words. The two words, like EU and rhythm. So rhythm is clear, ne? The rhythm. Ne? But EU has some meanings, like a good, well, true, and genuine. So Eurythmy means like those words, right? Like a good, well, true, genuine rhythm. So in Eurythmy, the performing arts expressed through movement.
ในการสอน Eurythmy เนี่ยเราก็จะอิงกับพัฒนาการของเด็กในแต่ละวัยว่าเขาต้องการอะไรแล้วก็เราจะช่วยเสริมพัฒนาการเขาตรงไหนนั้นในการสอนเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนกันในวิธีการนะคะแต่ในเป้าหมายเนี่ยก็คือช่วยในเรื่องของพัฒนาการของเด็กทุกๆวัยแล้วก็ช่วยให้เขาสามารถกลับมามีสุขภาวะที่ดีสามารถหาความสมดุลในการเคลื่อนไหวของตัวเองเชื่อมโยงตัวเองไปสู่การตระหนักรู้ไปสู่การเรียนรู้ไปสู่การกระทำสู่ความคิดในชั้นโตเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของศิลปะที่เขาจะสามารถพาตัวเองเป็นสื่อในการที่จะใช้ Eurythmy ในการเคลื่อนแล้วก็สื่อออกไปได้
Eurythmy have to be choose what we can give, what kind of element we can give to according to the student's development. For example, kindergarten. Kindergarten is the time students are developing their physical bodies because the body becomes the vessel for the mind. Eh? So they need to have like a healthy body first. So for the young ones, kindergartens, there's many ways we can do, but often they are doing the consonants.
It's called consonant gesture, like for example, b. But can you see that? This is like a holding, a protecting sound from outside. And also this gives like a body shapes too. Through limbs. Consonants has a more quality with outside world and forming bodies. Yeah? Go like this. And if you go to the primaries, from primary, we look more deeper how students, the spatial awareness and the mental abilities are connected. For example, like class 1, often used the movement are done in circle, one circle. The circle, like students stand in a circle. Eh? This is an expression of wholeness. The students, they need to feel the wholeness connected with the outside world, and also the unities, or even the beauty too, almost perfections. The students feel that.
ในยุคสมัยปัจจุบันเนาะก็มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ มีปัญหาเรื่องพัฒนาการ มีปัญหาเรื่องข้อเท้า การเดินเท้าแบนเท้าล้ม เพราะว่าในการเคลื่อนไหวบอกเราเยอะมากว่าคนคนหนึ่งเป็นยังไง เขายืนยังไง เขาเดินยังไง เขาเคลื่อนยังไง แล้วเขาถ่ายพลังออกไปได้ยังไง แล้วพลังชีวิตในตัวเขามีแค่ไหน แล้วเขาสามารถที่จะจัดการ space ของตัวเอง รู้สึกถึง flow ในการเคลื่อนในพลังของตัวเองแค่ไหน หรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องตา ตาขี้เกียจต่างๆ ที่ไปจะหนักไปทางด้านใดด้านหนึ่งเนาะแต่บางทีจะมองทางด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไป เราจะช่วยให้เขากลับมาตรงกลางได้ยังไง ก็Eurythmyก็จะเข้าไปช่วยในพัฒนาการของเขา เพื่อให้พลังในตัวสามารถที่จะเคลื่อนไหวลื่นไหลได้ แล้วก็สามารถหา balance ของทั้งตัวของเขาได้ Eurythmy เนี่ยทำงานกับผัสสะช่วงล่างเยอะมาก โดยเฉพาะในเด็กเล็กเนาะทั้ง sense of touch ที่เราจะสัมผัสในส่วนต่างๆ sense of life ที่เราจะปลุกให้เขามีชีวิตชีวา มีพลังขึ้นมา sense of movement ที่เราจะเคลื่อนไปในทุกแบบทั้งทุกมิติหมายถึงทั้งมิติในตัวเรา มิติที่สัมพันธ์กับคนรอบข้าง เคลื่อนไปใน space นะคะ เชื่อมโยงกับความรู้สึกของเรากับคนอื่น ความคิดไปสู่ความเข้าใจ เบื้องลึกความหมายที่ของความหมายของบทกวีของดนตรี และให้การเคลื่อนของเขาเนี่ยมันเป็นการเคลื่อนที่มีพลังชีวิต ซึ่งมันจะช่วยฟื้นฟูเยียวยาได้